ใส่ไฟอะไรหมดละ เติมลมให้หมดแล้วพี่ แล้วก็ไอ้ แม่ปั๊มเบรกพี่มาดูตรงนี้แม่ปั๊มเบรกนี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ละ เมื่อวานนี้ตัวเดิมมันใช่ไหมมันก็เป็นตัวใหม่ในเมื่อวานพ่นสีทับไปอันนี้ผมเปลี่ยนใหม่หมดละยกชุดเลยเห็นที่ล้อไหมยกชุดผ้าเบรกใหม่หมดเลย เหยียบปึ๊กล้อตายเลย พี่เคยขี่อีแตนไหมเคยไหมโอ้ยถ้าเคยสบายติดง่าย นี่พี่ลองเหยียบมันเหยียบไปแค่หน่อยเดียวเนี่ยเห็นไหมไม่สุดที่จริงไม่ต้องสุดถึงนี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ค่อยเอาช่วงให้มันยาวอีกหน่อยนะ
ก็ สตาร์ทให้
พี่เวลาพี่สตาร์ทถ้าเข้าไม่จมแล้วตรงนี้มันจะเดี๋ยวมันจะหักไงเข้าให้จมอย่างเงี้ยแล้วบางทีไปเข้าอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเราปิดมันจะบิดอย่างนี้ไง พี่เข้าไปตรงเงี้ยงมันโอเค ติดแล้ว ปึ๊บนี่นะอันนี้จะหนึ่ง เหยียบคลัตช์ให้สุดพี่นั่นแหละ เดี๋ยวแล้วพี่นี่อันนี้จะว่างใช่ไหม จะว่าง ปล่อยไปครับ ยังไม่เข้ายังไม่เข้า ยังไม่ชินโอเค หนึ่งแล้วกดมานี่เป็นสอง ขี่ทุกวันชินมันยังไม่ชินเดี๋ยวพี่วนนี่เลย นี่แหละ ขึ้นมาหมุนยกคืนให้เขาด้วย เกียร์สามพี่ขึ้นเกียร์สามเลย เวลารถลอยตัวพี่ต้องขึ้นเกียร์สาม
ครับแล้วค่อยเข้าต่อ
เกียร์สามเพื่อเป็นเกียร์ว่างแล้วก็ขึ้นพี่ต้องมาเกียร์ว่างก่อนนะเกียร์หนึ่งนี่มาสองแล้วขึ้นมาเกียร์ว่างแล้วค่อยไปที่สามแล้วก็มาสี่เวลาเกียร์ถอย พี่ต้องถอยพี่ต้องปล่อย ได้ไหม มันเป็นล็อกมันอยู่ โอเค ไว้อันนี้เกียร์ว่างพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวนะเกียร์ว่างจะเป็นอย่างนี้ อันนี้หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ขึ้นมานี่เดี๋ยวพี่ต้องขึ้นมาว่างก่อนอันไปสามแล้วก็สี่แล้วก็เกียร์ถอย พี่ต้องปล่อยพี่ต้อง ใช่โอเค ได้นะพี่เนาะ พี่ต้องมาว่างก่อนแล้วค่อยกดไปหน้าแล้วค่อยมานี่เพื่อไม่เขี่ยไม้เขี่ยอะไรมันหลุดพี่ดูบนนี้เบื้องต้นได้เลยพวกน็อตพวกอะไรทั้งหลายเลยนะเผื่อมันหลุดออกมา มันจะมีอย่างนี้ แต่ว่าชุดเบรกอะไรผมใส่ให้แล้วล็อกให้แน่นละ เบรกเวลาพี่ดูพี่ก็ดูนี่น้ำมันเบรก
ดูน้ำมันเบรก
นี่น้ำมันนี่มันจะมีเกจใหม่ถ้ามันยุบลงมาตรงนี้นานๆไปมันยุบเนี่ยพี่ก็ค่อยเติมเอาครับเหมือนรถยนต์เราเนี่ยแหละครับ ที่ต้องระวังก็จะมีตัวนี้ แล้วก็เท้าท้ายแล้วผมใส่ให้หมดแล้ว ไม่มีอะไรก็มีแค่ชุดคลัตช์นี่แหละ แล้วก็ขาเวลาขามันเหยียบ เห็นไหมพี่เห็นไหม นี่น็อต
น็อตจะหลุด
เผื่อกรณีน็อตหลุดผมให้พี่ดูน็อตอันนี้น็อตหลวมเขาทำไว้อย่างนี้ถูกเพราะให้มันให้ตัว
ให้มันตัว
แต่เวลาเผื่อมันน็อตหลุดออกมาไงพี่แล้วเวลาพี่เหยียบมันว่าไปอย่างนี้ อันนี้จะเป็นเบรกใช่ปะล่ะอันนี้จะเป็นคลัตช์นี่คลัตช์ตัวนี้ก็จะมีน็อตตัวนี้ สปริงคอยยื้อ แค่นั้นเอง
ครับ
เนี่ยข้อควรระวัง